เป็นพระสมเด็จนะครับ องค์นี้ที่มีลักษณะเนื้อสวยมากนะครับ เป็นลักษณะผิวที่มี ผงเกสรนะครับ แล้วก็โดยองค์พระนะครับ เป็นพระที่เคยผ่านการใช้ครับ ลักษณะดูแห้งเป็นผง แต่ว่าด้วยลักษณะพระองค์นี้นะครับ ถ้าเราได้ดู ละเอียดนะครับ ในกล้องกำลังสูงเนี่ย เนื้อหาจะสวยครับ ที่สำคัญนะครับ ลักษณะพิมพ์พระนะเป็นลักษณะ นะครับ พระสุโขทัยนะครับ อีกแบบหนึ่งนะครับ ในเนื้อพระองค์นี้นะครับ เป็นพระพิมพ์ใหญ่อู่ทองนะครับ เมื่อดูรายละเอียดปุ๊บ เราจะพบว่ามวลสารมีเยอะมากครับ เนื้อสวยมากนะครับ ขาวงาช้างนะครับ มีสะมันเงานะครับ แล้วก็ ที่สำคัญนะองค์ประกอบครบ หลังองค์พระนะครับ ผนังเนี่ยจะมีลักษณะแตกลายสังคโลกเล็กน้อยนะครับ แต่เนื้อเนี่ยครับจะเงาและเห็น ดินเขียวหินหยกนะ ครับสวัสดีครับ เก็บพระสมเด็จตามตำราของเรานะครับ คลิปนี้เนี่ยเข้ามาสู่คลิปที่ สี่ร้อย แล้วครับ นะครับ เป็นระยะเวลาการเดินทางมาที่ยังไม่นานเท่าไหร่นะครับ เรื่องราวพระสมเด็จยังมีเยอะมากนะครับ นะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ ติดตามมาโดยตลอดนะครับ ซึ่งคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปสรุป นิดๆหน่อยๆนะครับ ว่า หลายๆเรื่องนะครับที่เราทำมานะครับ ตั้งแต่ต้นนะครับ เราพบว่าพระสมเด็จนะครับ ข้อที่หนึ่งคือมีจำนวนมากนะครับ หลายๆบันทึกท่านไปตามดูได้นะครับ ตั้งแต่ นะครับ ช่วงที่ สมเด็จพระจารย์โตเป็นสมเด็จพุทธจารย์แล้วนะครับ ตั้งแต่ปี สองสี่ศูนย์เจ็ด เป็นต้นมาเนี่ยนะครับ มีการสร้างจำนวนมากจนถึงวาระสุดท้ายของท่านเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกรุนะครับที่ วัดบางขุนพรหมในนะครับ แล้วก็ในงานพระราชทานเพลิงศพอีกนะครับ แล้วก็นอกเหนือจากนั้นนะครับ ยังมีที่ขุนนางต่างๆนะครับ ได้สร้างเอาไว้อีกจำนวนมากนะครับ ต้องบอกว่าทั้งหมดนี้นะครับ เป็นเรื่องราวที่เราได้ปูทางกันมาโดยตลอดนะครับ นอกเหนือจากนั้นนะครับ ยังพูดถึง เรื่องราวของ มวลสารต่างๆในองค์พระนะครับ ที่มีการเขียนการบันทึกเอาไว้ ในคลิปต่างๆและคลิปที่หนึ่งมานะครับ ก็มีการรีวิวนะครับ แล้วก็ได้นำมาเป็นองค์ประกอบนะครับ <coughs> ในการใช้เครื่องมือนะครับ ในการตรวจสอบพระจนกระทั่งได้มาตรฐาน ไอ เอส โอ มานะครับ และก็ต้องบอกว่าสิ่งที่ท่านได้เห็นนะครับ ไม่ใช่ดูแค่องค์สององค์แล้วเราก็บอกเลยพระสมเด็จต้องมีแบบนั้นแบบนี้นะครับ จริงๆแล้วในการทดลองเราเจอมากครับหลายๆอย่าง แต่สิ่งที่จะนำมาเป็นมาตรฐานนั้นคือสิ่งที่ต้องเจอแล้ว มีนัยยะสำคัญเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็มี จากพระที่มีข้อมูลมากที่สุดเลยนะครับ ตั้งแต่มีประวัติแม่พิมพ์นะครับ มีทดลองพิมพ์ทั้งหมด เก็บข้อมูลไปจนถึงพระนะครับ ของบุคคลทั่วไป นะครับได้มาจากคุณปู่คุณพ่อไปจนถึงพระที่ หลายท่านนะครับ หาสะสมมาเองด้วยนะครับ เราค้นพบ ข้อมูล <coughs> ที่เป็นตัวสามารถบ่งชี้นะครับชี้วัดได้ แล้วก็มา ทำเป็นกระบวนการไล่เรียงเป็นมาตรฐาน จนกระทั่งนะครับเปิดอบรมนะครับฉะนั้นสิ่งที่เห็นในรายการนะครับเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งจาก ความจริงที่มีทั้งหมด จำนวนพระที่ท่านเห็นในรายการนะครับก็จะน้อยกว่าจำนวนพระที่ได้มาเก็บทำเป็นฐานข้อมูล จำนวนคนที่พบในรายการนะครับมีมากกว่าที่ออกในรายการนะครับ เพราะฉะนั้นพระสมเด็จนะครับที่อยู่กันหลายๆท่าน จนถึงทั่วๆไปท่านจะได้เห็นว่าในรายการเราก็จะมีหลากหลายนะครับ ไปจนถึงสมาชิกที่มาอบรมแล้วนะครับคนที่มาเช่าชั่วโมงใช้ห้องนะครับก็ ถือว่า มีจำนวนมากครับ แล้วก็เป็นที่ประจักษ์ในการทดสอบทดลองนะครับ ตรงนี้ก็เดินมาจนถึงสี่ร้อยนะครับมันคลิปที่สี่ร้อยนี้เราจะเป็นคลิปแบบสบายๆ นะครับเราจะไปชมพระนะครับของผู้ที่นะครับมาเช่า เอส ดี สแกนนะครับ ใช้ห้องเหมาชั่วโมงนะครับ อยู่มาชั่วโมงละ สามพัน นะครับเอาพระมาตรวจมาเช็คมาสัมผัสได้ด้วยตนเองนะครับ การมาดูเนี่ยเราไม่ได้ดูในลักษณะของ ว่า เอาพระมานะครับผู้ตรวจก็เก็บเงียบเลยแล้วก็ดูไปดูมาแล้วก็บอกแท้นะไม่แท้นะ อย่างนั้นนะ มันก็ไม่เกิดการเรียนรู้ครับสำคัญที่สุดคือผู้ที่เข้ามาใช้บริการนะครับต้องมีโอกาสได้เห็นกระบวนการนะครับแล้วก็ได้เรียนรู้ไปกับกระบวนการนะครับแล้วยอมรับ ประจักษ์นะครับด้วยการเห็นการทดลองนะครับ ครับวันนี้นะครับ พี่ประทีปนะครับมาจากพิษณุโลกนะครับเนื่องจากติดตามในรายการนะครับแล้วก็ สนใจนะครับที่อยากจะตรวจพระนะครับก็เลยนำพระมาที่ เอ ดี สแกนมาเช่าชั่วโมงใช้นะครับ แล้วก็ได้ทำการ ตรวจนะครับเรียนรู้อุปกรณ์ไปในเบื้องต้นนะครับได้ใช้และประจักษ์พิสูจน์ได้ด้วยตนเองนะครับยังไงขออนุญาตนะครับนำพระพี่ประทีปมานำเสนอนะครับ
ครับสวัสดีครับผม ประทีปโพดง มาจากพิษณุโลก มาใช้บริการของศูนย์การเรียนรู้ การเก็บพระสมเด็จตามตำราของอาจารย์โจ๊กครับ ที่มาก็ เนื่องจากเราได้ดู คลิปของท่าน หลายคลิปติดตามมาตลอดก็สนใจสนใจแล้วก็ เอ๊ะทำยังไงนะอยากจะได้มาเห็นสถานที่จริงแล้วก็นำพระสมเด็จที่เราพอมีอยู่บ้างเนี่ย มา มาให้มาให้ดูซิว่า มันจะมีในองค์พระนั้นจะมีข้อมูลต่างๆที่ที่อาจารย์เขาให้ความรู้ เนี่ยในองค์พระของเรานะมีอย่างนั้นไหมแล้วก็เป็นเป็นไปตามมาตรฐานไหม ก็เลยนำมา ให้ให้ ทางเจ้าหน้าที่ทาง อาจารย์เขาได้ตรวจสอบ ก็ได้รับบริการอย่างดีครับดีมากๆเลยได้ แนะนำ ทั้งอุปกรณ์แล้วก็ทั้ง องค์พระมวลสารที่อยู่ในองค์พระ แนะนำว่าอันนี้คืออะไร น่าจะเป็นอะไรน่าจะเป็นอิฐน่าจะเป็น อะไรแร่ธาตุต่างๆที่ที่ควรจะมีในพระสมเด็จ ก็ได้รับคำแนะนำ อย่างดีครับ ต้องขอขอบคุณ ทางอาจารย์โจ๊กและก็เจ้าหน้าที่ของ ศูนย์การเรียนรู้ เอส ดี สแกนเนี่ยนะครับต้องขอขอบคุณเป็น อย่างสูงไว้ในโอกาสนี้โอกาสข้างหน้าเดี๋ยวถ้ามีเวลาก็อาจจะมาใช้บริการอีก เพราะว่า ก็ได้ข้อมูลใหม่ๆเท่าที่ เราจะเรียนรู้ได้ได้ได้เยอะครับได้ได้มากพอสมควร ไม่ไม่ใช่พอสมควรละได้มากเลยละ ครับ ก็มาคราวหน้าอาจจะ มารบกวนหลายองค์หน่อย นะครับเพราะเราก็อยากรู้พระของเราที่เราเก็บนั้นมัน มีข้อเท็จจริงยังไงมันมันมันได้มาตรฐานไหม นะครับ ในขณะที่เราเอาพระของเราที่มาใช้กับอุปกรณ์ที่ มีมาตรฐาน พระเราจะได้มาตรฐานด้วยไหม ครับขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับครับขอบคุณมากครับ
พระสมเด็จองค์นี้นะครับของพี่ประทีปเนี่ยนะครับ ลักษณะเนื้อและผิวนะครับเป็นลักษณะแห้งนะครับดูภายนอกเป็นลักษณะผงเกสรนะครับที่ผิวแล้วก็มีลักษณะร่องรอยของการใช้นะครับทำให้ผิวเนี่ยกร่อนแล้วดูเป็นธรรมชาติที่สวยงามครับ ขาวๆที่เห็นนะครับก็เป็นลักษณะน้ำปูนที่ขึ้นมาที่ผิวนะครับ แล้วก็พระเนี่ยนะครับมีลักษณะกร่อนสึกอยู่พอสมควรเลยครับ ลักษณะพิมพ์พระนะครับเป็นลักษณะพระที่เป็นพิมพ์สุโขทัย พิษณุโลกนะครับเหมาะเลยนะครับเพราะว่าพี่ประทีปเองก็มาจาก พิษณุโลกนะครับลักษณะพระเกศทะลุซุ้มนะครับ โดยลักษณะ องค์พระนะครับจะมีลักษณะอกผายนะครับ แล้วก็ลักษณะแขนองค์พระนะครับ จะไม่ได้ล่ำเหมือนกับพิมพ์เชียงแสนนะครับ โดยที่ฐานเขียงนะครับจะมีลักษณะที่ ด้านซ้ายองค์พระค่อนข้างสอบตรงนะครับด้านขวาก็มีมุมทะแยงเล็กน้อย แม้ว่าตัวซุ้มขององค์พระนะครับจะ ไม่ได้มีลักษณะของการหักมุมนะครับ มากเท่ากับ พิมพ์สุโขทัยกำแพงเพชรนะครับหรือที่ทุกท่านรู้จักในนามพระสมเด็จพิมพ์ลุงพุทธนะครับที่เป็นลักษณะของ เชิงพุทธพาณิชย์นะครับแต่โดยลักษณะพื้นฐานแล้วเนี่ยนะครับองค์นี้เป็นลักษณะของพิมพ์สุโขทัยแล้วก็ใบหน้านะครับจะไม่ได้เป็นวงรีนะครับ จะเป็นลักษณะ ที่เป็นผลมะตูมนะครับซึ่งจะสอดคล้องกับพุทธศิลป์แบบสุโขทัย พิษณุโลกครับ ก็ถือว่ามีความสวยงามนะครับ เดี๋ยวเราลองไปชมนะครับ เนื้อที่ดูกล้องกำลังสูงครับจะเห็นได้ว่ามีมวลสารนะครับผิวเนี่ยนะครับ มีทั้งพระกำแพงซุ้มกอนะครับมีทั้งผงวิเศษนะครับและด้านหลังนะครับ จะเห็นได้ว่ารายละเอียดนะครับของมวลสารนะครับ เล็กๆนะครับมีกระจัดกระจายอยู่ทั้งองค์พระนะครับและพระที่ท่านเห็นเนี่ยคุณสมบัตินะครับผ่านหมดนะครับตรงตามเกณฑ์นะครับ เราจะเห็นได้ว่ามีหินดินเขียวอยู่นะครับผงวิเศษนะครับ พระกำแพงซุ้มกอ นะครับและผิวจะเห็นลักษณะที่มีลักษณะสีน้ำตาลนะครับความมันเงาเนี่ยเป็นลักษณะของผลึกที่เกิดขึ้นนะครับ ให้ทุกท่านนะครับลองดูธรรมชาตินะครับ เห็นไหมครับขาวๆที่ขึ้นถ้าเราซูมลึกกว่านี้ก็จะเป็นลักษณะของกลุ่มที่เป็นน้ำปูนนะครับที่ ขึ้นมาที่ผิวนะครับ นี่ก็เห็นผงวิเศษนะครับขาวๆมนๆนะครับ พระกำแพงซุ้มกอนะครับ ผิวมีลักษณะความเป็นธรรมชาตินะครับตรงพระเกศนะครับมีลักษณะ นะครับที่พระสึกตรงพระเกศเล็กน้อยนะครับน่าเสียดายนะครับ องค์ต่อมาครับองค์นี้ก็เป็น สุโขทัยคือเป็นพิมพ์ใหญ่เหมือนกันครับพิษณุโลกเช่นเดียวกันครับ ลักษณะของพิมพ์ใหญ่นะครับอย่างที่บอกครับว่าจะเห็นชายจีวรนะครับแต่องค์นี้เนี่ยลักษณะผิวเนี่ยแห้งนะครับแล้วก็ มีความเป็นธรรมชาตินะครับสวยงามเลยนะครับ ซุ้มนะครับ ด้านขวาของพระนะครับจะ ไม่สมดุลกับด้านซ้ายแต่จะเพียงเล็กน้อยนะครับจะไม่ชัดเท่ากับ พิมพ์สุโขทัยกำแพงเพชรใบหน้านะครับออกเป็นผลมะตูมนะครับถ้าเป็นวงรีเลยเนี่ยนะครับก็จะเป็นลักษณะของพระพิมพ์สุโขทัยนะครับ แล้วเกศทะลุซุ้มนะครับอกผายนะครับสิ่งสำคัญอีกอันหนึ่งคือแข้งสันนะครับท่านจะเห็นเท้าซ้ายเนี่ยชัดเจนนะครับ และมีกรอบกระจกเพียงแต่ว่าองค์นี้นะครับ ตัดขอบชิดนะครับลักษณะผิวพระในแห้งนะครับแล้วมีลักษณะ แห้ง ดูมีรูพุนนะครับเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าไม่ได้ถึงขนาด นะครับเยอะนะครับ ส่วน ลักษณะฐานเขียงนะครับเราจะพบว่ามีลักษณะร่องรางน้ำนะครับซึ่งในลักษณะพิมพ์ที่ท่านเห็นเนี่ยนะครับท่าน พิมพ์นี้เนี่ยจะเป็นลักษณะฝีมือหลวงวิจารณ์จิรนัยนะครับค่อนข้างจะชัดนะครับ แล้วก็พระนะครับเป็นพระเคยผ่านการใช้ครับแล้วก็ มีการเก็บนะครับพระเลยมีลักษณะเนื้อที่แห้งนะครับลักษณะองค์นี้สวยงามนะครับ ฐานบัวนะครับแข้งสิงชัดเจนนะครับ และถ้าหากเราได้จับองค์พระเราจะพบว่าพบมิตินะครับ ความนูนต่างๆเนี่ยนะครับจะชัดเจนตั้งแต่องค์พระเนี่ยจะนูนเหนือซุ้มนะครับแล้วก็มาที่ซุ้มจากนั้นเป็นผนังนอกซุ้มนะครับแล้วก็เป็นผนังในซุ้ม โดยพระองค์นี้นะครับเช่นเดียวกันครับเราจะเห็นลักษณะของการกร่อนนะครับ ที่ผิวนะครับ ทำให้ลักษณะผิวเนี่ยไม่ได้ราบเรียบนะครับแต่ว่า เวลาศึกษานะครับเราก็ต้องไปดูกล้องกำลังสูงด้วยกล้อง สิบ เอ็กซ์ ก็ต้องดูด้วยนะเพราะเหล่านี้เนี่ยนะครับจะให้ธรรมชาติที่แตกต่างกันนะครับโดยที่องค์ที่ท่านเห็นก็ผ่านการทดสอบทั้งแม่เหล็กวัดความถ่วงจำเพาะนะครับเอ็กซเรย์ฟลูออเรสเซนต์ทั้งหมดแล้วนะครับ ฉะนั้นพระกลุ่มสุโขทัยนะครับจึงเป็นพระที่มีความสวยงามแม้ว่า จะไม่ได้อยู่ในพิมพ์ที่เป็นพุทธพาณิชย์ก็ตามนะครับคราวนี้พอเราลองมาดูรายละเอียดนะครับ จะพบเลยครับว่าเนื้อเนี่ยครับสวยนะครับ และมีส่วนผสมเนี่ยเนี่ยให้ดูนะครับ ด้านผนังองค์พระเนี่ยนะครับเราจะเห็นได้ว่า มีลักษณะนะครับ ของเนี่ยมีดินเขียวอยู่ด้วยนะครับเนี่ยพื้นพื้นจะเห็นนะครับเขียวซ่อนอยู่ด้านในนะครับ แล้วก็มี พระกำแพงซุ้มกอนะครับพระเนี่ยเราจะเห็นรอย คือการที่เนื้อนี่มีการหดการกร่อนเนี่ยชัดเจนนะครับซุ้มเนี่ยนะครับลองค่อยๆดูนะครับ แดงๆพระกำแพงซุ้มกอนะครับ ดำๆก็จะมีแร่มีถ่าน ผงถ่านนะครับแล้ว ที่องค์พระที่แขนไหมครับว่าเวลาเราดูเนี่ยผิวเนี่ยจะดูฉ่ำนะครับกว่า ที่เราเห็นด้วยตาเปล่าเมื่อกี้นะครับแล้วก็ ลักษณะนะครับมีองค์ประกอบ ของมวลสารนะครับอยู่นะครับ ก็ค่อยๆหาดูนะครับ เนี่ยผนังต่างๆนะครับมีแคลไซต์นะเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็บริเวณนี้นะครับ เราจะเห็นธรรมชาติของผิวเห็นไหมครับไม่ได้ราบเรียบนะครับ มีชั้นมีการหดการยุบนะครับ ดูเพลินๆนะครับนี่คือพระจากทางบ้านจริงๆนะครับ แล้วก็เป็นในองค์นี้พิมพ์สุโขทัยพิษณุโลกด้วยนะครับนี่ชายจีวรเห็นไหมครับตรงข้อศอกซ้าย ชัดมากนะครับชายจีวรนะครับ ส่วนผงวิเศษนะครับกระจายอยู่ตามองค์พระเป็นจุดต่างๆแล้วก็มีแร่เหล็กดำนะครับจะเหล็กไหลไพดำก็ได้นะครับ ดูนะใบหน้านะเป็นลักษณะผมมะตูมอกผายนะครับ นี่ เห็นไหมครับเราค่อยๆดูมวลสารนะครับ ในองค์พระนะครับ พระกำแพงซุ้มกอนะครับ ชัดเจนมากนะครับ นะครับขอบก็มีรอยแตก รอยที่เกิดจากการแห้งนะครับให้ดู ผิวนะครับ ด้านหลังนะครับเห็นไหมครับ ถือว่ามีความสวยงามนะครับ และเชื่อว่าของพี่ประทีปเองนะครับก็ นะครับ เก็บ สะสมด้วยความตั้งใจนะครับแล้ววันนี้ก็ได้มา ชมนะครับด้วยตัวเองนะครับองค์นี้นะครับเป็นพิมพ์ ใหญ่อู่ทองนะครับลักษณะ ใบหน้าพระจะใหญ่นะครับเกศเป็นลักษณะกรวยจรดซุ้มนะครับ และก็ มีชายจีวรเห็นแข้งสันนะครับ ลักษณะซุ้มจะค่อนข้างสมดุลนะครับ อองค์พระสวยงามโดยลักษณะพิมพ์นี้นะครับ ลักษณะทรงนี้เป็นทรง อู่ทองแบบหลวงวิจารณ์นะครับ จากคนละแบบกับกลุ่มช่างหลวงกลุ่มช่างสิบหมู่นะครับ หลายท่านจะรู้จักอย่างพิมพ์ ขอบล่างฟันหนูเนี่ยก็จะเป็น กลุ่มนะครับ หลวงวิจิตรนฤมลอย่างเงี้ยนะครับถ้าไม่มีก็เป็นกลุ่มหลวงศิษย์ด้วยนะครับแต่ถ้าเป็นลักษณะอู่ทองอย่างเงี้ยครับ อกเนี่ยนะครับ ที่ผายเล็กน้อยนะครับอย่างเงี้ยครับก็จะเป็นลักษณะพิมพ์หลวงวิจารณ์นะครับซึ่งจะมีลักษณะพระเนี่ยจะดูสูงโปร่งมากกว่า พิมพ์ที่เป็นช่างหลวงหรือช่างสิบหมู่นะครับแล้วก็จะมีลักษณะการตัดขอบกระจกเนี่ยนะครับ ที่อยู่ด้านซ้ายองค์พระเนี่ยคือสัดส่วนจะได้สัดส่วน golden ratio นะครับถ้าเป็นกลุ่มนี้นะครับแล้วก็ แข้งสันจะชัดนะครับลักษณะพระเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะครับต้องดูบ่อยๆนะครับและจำแนกจัดพุทธศิลป์เนี่ยเราจะเราจะเห็นรายละเอียดเราจะแยกได้นะครับส่วนลักษณะเนื้อพระนะครับองค์นี้เนื้อแห้งนะครับ สวยแล้วก็จริงๆแล้วเนื้อแก่ปูนนะครับ อ่าลักษณะแก่ปูนเนี่ยสามองค์นี้จะให้ ความพิเศษลักษณะแตกต่างกันนะครับ อ่าแล้วก็ต้องไปดูกล้องกำลังสูงด้วยนะครับองค์แรกเลยเนี่ยผิวเราจะเห็นแล้วว่าลักษณะเหมือนกับเป็นผงเกสรนะครับแห้งผง องค์ที่สองเนี่ยก็มีลักษณะของการผสม เขาเรียกว่าผิวเนี่ยเหมือนผิวมะกอกสุกเนี่ยนะครับอยู่ในตัวองค์พระนะครับส่วนองค์นี้นะครับลักษณะเนี่ย เป็นลักษณะลักษณะเหมือนปูนเปลือกหอยแล้วก็มี ผิวเนี่ยนะครับเป็นพวกผงเกสรเป็นคราบต่างๆบางๆนะครับ มีลักษณะที่สวยงามนะครับ แล้วก็เป็นลักษณะพระพิมพ์อู่ทองนะครับ ซึ่งใครอยากทราบเรื่องพิมพ์ให้กลับไปดูคลิปก่อนๆนะครับคลิปนี้เราก็ดูเพลินๆครับอันนี้เรามาดูกล้องกำลังสูงบ้างครับ เห็นผลึกไหมครับอยู่ที่ใบหน้านะครับแล้วก็ด้วยความที่เป็นพระในแก่ปูนจริงๆเนื้อในเนี่ยจะขาวมากเลยครับ งั้นเราจะเห็นลักษณะเนี่ยเหมือนกับ ผิวงาช้างนะครับ มีความมันเงานะครับแล้ว กลุ่มอู่ทองนะครับอย่างเงี้ยหลังองค์พระผนังอาจจะเห็นหยกดินหินเขียวนะครับ ชัดเจนนะครับรอยแตกที่ท่านเห็นรอยแยกเนี่ยมาจากการหด ของเนื้อพระนะครับแล้วก็เห็นลักษณะการแตกลายสังคโลกที่ด้านหลังอย่างธรรมชาตินะครับ มีเหล็กไหลไพดำนะครับ มี นะครับผง ตะไบทองนะครับซึ่งผงตะไบทองนะครับมายังไงจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ว่าทองเนี่ยนะฮะมีจุดหลอมเหลวที่สูงพวกโลหะในสูงหมดนะครับ บางทีนะครับหลายร้อยถึงพันองศานะครับเพราะฉะนั้นมายังไงมาอย่างนั้นนะครับแต่มวลสารที่จะ มีลักษณะเนี่ยเนื้อเนี่ยเนื้อพระนี่แหละครับที่จะแยก มาจากการหดที่ไม่เท่ากันนะครับ จะผิดกับการแตกที่ตั้งใจใช้ความร้อนต่างๆให้ท่านดูนะครับจะมาจากการหดเลยทำให้เนื้อในลักษณะแยกเพราะฉะนั้นเนี่ยรอยจะมีทั้งรอยที่กว้างและรอยที่เล็ก นะครับไม่เหมือนกันนะครับ อ่าแล้วก็แตก ไม่ซ้ำกันด้วยนะครับในแต่ละจุดนะครับ เพราะขึ้นอยู่กับจุดมวลสารเราต้องเข้าใจว่าพระสมเด็จก็คือผสมมือนะครับ ผสมครกแล้วดูนะครับองค์นี้สวยนะครับที่เราเห็นตั้งแต่แรกแล้วเราบอกได้เลยว่าเป็นพระลักษณะแก่พุนเปลือกหอยเลยนะครับเห็นไหมครับความมันเงาตรงนี้เนี่ยคือสิ่งที่นะครับพระใหม่เนี่ยไม่เห็นนะครับถ้าเราส่องกล้องกำลังสูงแล้วเจอเนี่ยแล้ว เห็นเส้นเงาตามแขนนะคือลักษณะของผลึกนะครับที่เกิดขึ้นนะครับก็ต้องบอกว่าวันนี้ดูเพลินในผลึกนะครับ นะครับสวยงามมากนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับ หินดินเขียวด้วยนะขอบคุณพี่ประทีปนะครับที่ นะครับเดินทางมาไกลนะครับแล้วก็ได้นำพระมาตรวจมาเช่าชั่วโมงนะครับได้ศึกษาเรียนรู้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ